เอาละก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Jump motor เช่นเคยนะเพื่อนๆพอดีวันนี้ ว่างนะครับ ก็เลยเอารถออกมา เช็ดนิดหน่อยนะ แล้วก็พอดีมีของที่สั่งไว้นะครับ ว่าจะมาติดหลายวันแล้วนะฮะพอดีวันนี้ว่างก็เดี๋ยวจะเอามาติด สิ่งที่ผมสั่งมานั่นก็คือ winglet นั่นเองนะครับเพื่อนเป็น winglet แต่ง จาก eBay นะครับ ก็จากรูปทรงเท่าที่ดูนะครับ ก็ ติดแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวดีนะครับเพื่อนๆพอติดแล้วมันก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ ดูรถดูดุดันดีนะครับ จะว่าติดแล้วเหมือน V4 อะไรนะ ไอ V4 ตัว Naked อะ แต่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะครับของเขาอันใหญ่กว่าเยอะนะฮะไอตรงปีกข้างๆครับ ของเราก็ประมาณนี้ครับ ผมว่ากำลังดีครับพอดีเลยนะครับ ติดแล้วดูรถดูดุขึ้นนะเพื่อนๆถ้ามองจากมุมตรงก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ทำให้รถมันดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยนะครับผมว่านะมันก็ดูสวยดีนะเพื่อน ส่วนเรื่องวัสดุเท่าที่ดูก็โอเคนะครับเพื่อนๆเป็น น่าจะเป็นพลาสติก ABS นะครับ เขาก็จะแถมกาว สองหน้ามาให้นะเพื่อนแต่เท่าที่ดูแล้วมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ผมก็เลยไป เอากาว 3M มาติดแทนนะครับมันก็จะ เพิ่มความแน่นยิ่งขึ้นนะเพื่อนเวลาขับมันจะได้ไม่หลุดนะฮะ ก็โฉบเฉี่ยวสวยงามครับ ดูเท่ดีนะเพื่อนผมว่านะ <laughs> ดูเท่ดี โคตรเฟี้ยวเลยฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมเหมือนจะเห็นแวบๆในแอปสีส้มหรือในแอป ลาซาก็น่าจะมีนะครับเพื่อนๆก็ลองไป แคปรูปจากในวิดีโอผมก็ได้นะฮะไป search ดูนะฮะผมว่าน่าจะมีนะครับแต่ที่แน่ๆผมเห็นในแอปสีส้มอ่ะมีแน่นอนนะครับผมเห็นแวบๆแต่อันนี้ผมได้มาจาก eBay นะฮะ ส่วนเรื่องราคานะเพื่อนๆผมตอนผมซื้อ1คู่มันประมาณ130กว่าบาทนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะสองคู่นี้ประมาณ200กว่าบาทใช้เวลา จัดส่งประมาณ 7-10 วันนะเพราะว่ามัน สั่งมาจาก eBay นะ แต่ในแอปสีส้มก็มีนะเพื่อนลองไปหาดูนะแคปรูปจากในวิดีโอผมก็ได้นะแล้วก็เอารูปไปใส่ search หาอะไรดูประมาณนั้นก็น่าจะเจอนะครับเพื่อนๆ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกัน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ